สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
บ่ายนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ อยู่ด้านหลังผมนี้ก็คือ อู่อาจารย์แขกนะครับซ่อมเบนซ์ยุโรปหลายๆรุ่น เดี๋ยวเราจะให้ ศิลปินเดชาฉิงฉับพาทัวร์ในอู่ของอาจารย์แขกนะครับ ในอำเภอหาดใหญ่ ก็ถือว่าอู่ใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากฉะนั้นเรา ทำโครงการลดควันดำสัญจรในรถยนต์หลายๆรุ่นสวัสดีครับอาจารย์แขกครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
ผมช่างแขกหาดใหญ่ครับ บริการซ่อมรถยนต์ ยุโรปญี่ปุ่น อ่าแล้วก็ดูแลเรื่อง service พวกรถยนต์ทั่วไปครับอาจารย์ครับ แล้วทีเนี้ยก็อยู่ตรงถนนสัจกุลอ่าตรงนี้ก็เรียกว่าถนนเกตแปดติดกับตลอเลยมาสองร้อยเมตรอ่าครับก็มีโลโก้เบนซ์ใหญ่ๆอยู่หน้าหน้าอู่มองง่ายครับอาจารย์ครับ
หาง่ายหาง่ายนะครับ
ครับดูง่ายดูง่ายติดถนนเส้นใหญ่
เมนูที่ ใหญ่มาก กองดูเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับ ก็การทำงานของอาจารย์แขกนะทำแบบไหนเราจะให้ท่านเดชาชิงฉับเป็นคนพาทัวร์ในอู่นะครับ
อืม อืม
ด้านหลังนี้
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของ
อาจารย์เดชามาดูข้างหลังดู
โอ้ทำสีแล้วก็เป็นที่ลานจอดรถรอซ่อม
กว้างมากนะครับด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็คือ ทั้งลานจอดรถ แล้วก็มีห้องทำสี ตรงนี้คือ คนเดียวเอาหมดเลยนะเนี่ยอาจารย์แขกไม่แบ่งให้ใครเลยนะ
ได้ ดูแลหมดเลยอาจารย์ทั้งทั้งระบบไฮบริดผมก็ทำ
เออ
ระบบไฮบริดก็ดูแลด้วยอาจารย์
ครับ ครับผม
ทั้งอู่สีอะไร
อ้าวเดี๋ยวเราจะมอบหน้าที่ให้กับอาจารย์เดชาชิงฉับหรือเป่าชิงฉุบอะไรไม่รู้ฮะพาทัวร์ครับ
นารายนารายเฮนิเลกกันติกะเล อริกจาหิตเนอีนี่สวัสดีจ้าช่างแขก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อีนี่เป็นแขกหรือเปล่า
อ่าเป็นพุทธครับอาจารย์ครับแต่ชื่อเล่นชื่อเล่นเขาก็มีนามว่าช่างแขกอาจารย์
<laughs> อ๋อ เอาเลยเลย
วงการซ่อมรถยนต์ครับ
<laughs> นึกว่านึกว่าเป็นแขกจริงๆ
ไม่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 ชื่อชื่อ
จะได้ ดอกจะถามว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ <laughs>
โอ้ย
อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอาจารย์ครับ
เป็นชื่อช่างแขกเฉยๆเพราะว่าหน้าตาเหมือนลาเยศคานา
ใช่ใช่เป็นวงการ อ่าหน้าเหมือนอิสลาม
ไปข้างๆคันนา
โอ้ย
<laughs> ช่างแขกนะฮะ
ในการซ่อมรถ
เอ๊ะ อ่านะ
ยนต์ยุโรปญี่ปุ่นแต่ส่วนมากจะเป็นเบนซ์พวกรถนำเข้าอาจารย์ก็ได้หมดดูแลหมด
อ่าสามดะสามแฉก
สามแจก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 
<laughs> นะฮะ
ได้
ที่เห็นตั้งแต่เปิดหัวรายการมาเห็นแล้วเป็นเป็น
อ่าในการนี้ตรงนี้ก็เป็นลาน
รถที่ยี่ห้อต่างๆยี่ห้อ
อ่าจอดรอซ่อมหรือว่ารอส่งลูกค้าครับอาจารย์ครับ
ก็เรียกแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยนะที่มาใช้บริการของช่างแขกกัน นะครับอยู่ตรงถนนอะไรนะ
อ่าถนนสัจกุลอาจารย์ครับ
สัจกุลนี่เห็นสะพานข้ามทางรถไฟใช่ไหม
อ่า อ่าอ่ามันขึ้นมาจากหน้าสนามกีฬากลางแล้วก็ขึ้นสะพานสัจกุลลงมาสองร้อยเมตรครับ
อ๋อ
แล้วก็อยู่ซ้ายมือติดกับถนนใหญ่เลยอาจารย์
ถ้าคนหาดใหญ่นี่รู้จักหมด
อ่าถนนเส้นนี้บอกให้อาจารย์หน้าหน้าสนามกีฬากลางหลักๆอ่า
รู้จักถนนเส้นนี้ง่ายๆนะครับผมเอาละฮะทีนี้เราจะให้ช่างแขกเนี่ยไป เอ่อพาไปทัวร์หน่อยนะว่าภายในกาลาดของเรานี่นะโรงโรงซ่อมของเราเนี่ย
ได้ได้จะได้ เออ
มีซ่อมอะไรบ้างอาการอะไรบ้างรถยี่ห้อไหนอะไรยังไงที่ว่ามาเป็นแขกรับเชิญในห้อง
อ่าได้
ซ่อมของเราอ่านะอ่ะเชิญครับพาไปดูกันเชิญครับ
ได้ครับเชิญครับเชิญครับอาจารย์ครับ
นี่นะฮะดูข้างหน้าอู่ สังเกตง่ายๆ ที ยู Auto
ครับทียูออโต้คาร์เซอร์วิส
ที ยู Auto Car Service
ครับ
นะฮะ บริการซ่อมรถยนต์นำเข้ายุโรปญี่ปุ่นทุกยี่ห้อฮ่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 อ
อ่าครับอาจารย์ครับ
รำคาญเสียงผมไหม
อ่าไม่เป็นไรอาจารย์ได้เลยครับ
อ่ะ พอทนได้นะ
ได้ได้ได้ครับ
อ้าวมาแล้วนี่มาเจออะไรเอ่ยนี่
เอ่อ
อันนี้กำลังซ่อมอยู่เป็นรถอะไรครับ
อ่า Mercedes-Benz ครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่งเครื่องยนต์ดีเซลเป็นเครื่องยนต์หกห้าหนึ่งครับอาจารย์ครับอ่า
สองหนึ่งหนึ่ง นำเข้าจากประเทศสงขลา
ใช่
อ๋อ ไม่ใช่นะทะเบียนสงขลานะครับผมอ้าวนะครับแล้วก็เอ่อจะมีอันนี้อะไรครับเนี่ย
เออ อันนี้เป็นพวกสารเคลือบเครื่องยนต์สารเคลือบอ่าระบบเกียร์ออโต้
อ่า นำมาตั้งให้ดูกันนะครับ
อ่าแล้วก็น้ำพวกน้ำยาพลาสติกโมจิตอันนี้เราไว้บริการลูกค้า
ที่จำเป็นต้องใช้
ใช่แล้วก็เพื่อเสริมเข้าไปในเครื่องยนต์
ในการ บำรุงรักษาเสริมสมรรถ
เครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ออโต้
เสริมสมรรถ
ระบบพวงท้ายอ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อ่าครับ เขาเรียกว่าเสริมสมรรถนะ สมรรถนะ ทางเพศเอ้ยไม่ใช่ทางรถรถยนต์รถยนต์
ทางเพศทางรถ
อุ้ยเอาแต่เช้าเลยแหม
ครับ อืม
นะครับ
อ่าครับบาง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 ตัวผลิตภัณฑ์ก็ยังเป็นของเก่าแต่ว่า
รุ่นแรกรุ่นแรก
รุ่นแรกอันนี้เราเราเราใช้ตั้งแต่รุ่นเปิดกลุ่อาจารย์
อ่ารุ่นละ รุ่นรุ่นเปิดกูเป็นอ่า
เออรุ่นแรกเปิดกลุ่ตอนนี้พิมพ์ใหม่แล้ว
อกล่องหูยานใช่ไหมอ๋อนะฮะแหมรุ่นนั้นเลยนะครับเดี๋ยว
เออ เอออันนี้อันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วครับอืมเพราะว่า
อ่าเปลี่ยนใหม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ
ผลิตภัณฑ์ทางร้านอาจารย์เขาก็ได้พัฒนาต่อเนื่องเรื่อยๆใช่ครับใช่ครับ
จากผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนิ่ง วันนี้พามาสัมผัสกับรถที่มีอาการต่างๆอันนี้เบนซ์นี่เป็นอะไรนะ
อืมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไงแล้วก็เครื่องยนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมสารเคลือบ
อ๋อ
ปัญหาเรื่องควันดำลดมลพิษอ่าจะให้ลูกค้า
ครับ แล้วก็แล้วก็ปรับแต่งด้วยระบบคอมพิวเตอร์ของเรา
อ่าปรับจูนเครื่องยนต์นะครับ
จูนเครื่องยนต์นะฮะอ้าวเดี๋ยวมาดูคัน
ครับ
ครับ
อื
อ่า
ม
ครับด้านในนี้ก็โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะฮะรถหลายคันเลย
ตัว อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อนอาจารย์ฝั่งนี้ก่อนมาดูนี้ก่อน
นะครับนี่คืออะไรครับ
อันนี้ก็เป็นตอนเราวิเคราะห์อ่านซ่อมเครื่องยนต์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์
นี่ ครับผม
อ่าเป็นเครื่องเครื่องเครื่องสตาร์สำหรับเฉพาะ
อืม
Mercedes-Benz อาจารย์
อ่าเป็นรุ่นเลยรุ่นโดยเฉพาะเลยอาการเสียมาตรฐานสากล
อ่าสำหรับ ใช่ครับ ได้อาจารย์นี่เครื่องแท้เทียบเท่ากับศูนย์ได้หมดอันนี้อ่าวิเคราะห์
นะครับอ่า อ่า อ่านะครับนะ
เจาะได้ทุกกล่องที่เป็นระบบไฟฟ้าจะเข้าถึงได้หมดครับ
ตรงเลยอย่างงี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับเพราะตรงรุ่นตรงรุ่นของเขา
ใช่ใช่ รับประกันทั้งงานซ่อมถ้าเกิดอะไรราคาชิ้นละหนึ่งหมื่นขึ้นไปผมจะรับประกันให้หมดเลยครับ
ครับอ๋อนะฮะ
หกเดือนต่อชิ้น
ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมทั้งหมดเลยเพื่อเพื่อให้ความมั่นใจกับลูกค้า
ใช่ใช่
ที่มาใช้บริการว่าไม่ผิดรุ่นแน่แล้วก็จะจะเปลี่ยนอะไรต่ออะไรต้องตรงรุ่นนะครับ
ใช่ครับอาจารย์ครับ ใช่ครับ
อันนี้แน่นอนถือว่าชัวร์ ใช่ใช่อาจารย์
นะครับอ้าวลูกค้ามั่นใจได้นะฮะ Mercedes-Benz ครับ ต่อไปครับ
ดูอะไรอาจารย์ดูมินิดีกว่าอาจารย์
อ่านี่นะ
อืม อันนี้ก็ ก็เกี่ยวกับ ระบบเครื่องยนต์ด้วย
เครื่องยนต์
ครับ ก็เดี๋ยวกำลังกำลัง
ก็
อ่า หาข้อผิดพลาดอยู่อาจารย์ของระบบเครื่องยนต์มันทำมาแล้ววิ่งแล้วมีไฟโชว์ตลอด
ครับ อ๋อมีไฟโชว์
อืม ใช่ครับ ตอนนี้ก็
แสดงว่าเจ้าของรถไฟแดง
อืม
นั่นแหละอาจารย์
อ่า ของรถป้ายแดงแดงตลอดนี่หมายเลขทะเบียน
<laughs> โชว์ตลอดครับ
อ่ากกกอกเอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
ออกออกเย็นนี้ไหมอาจารย์
สามเก้าเก้าเก้าโหเลขสวยมากเลยนะ
ครับ ครับ
นะครับนะอ่านะฮะอาการเสียกำลังวิเคราะห์อยู่นะครับด้านนู้นครับเป็นอะไรครับ
อืม ใช่ใช่ อืม
รถ
ฟอร์ดเอเวอเรสต์เครื่องยนต์สามจุดสองอาจารย์
โอ้โหนี่นะฮะ
มีมีปัญหาก็ เวลาวิ่งอ่ะ
ครับ
เพลาเพลาเพลากลับมันจะดังตอนออกตัวแต๊ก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 
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นปัญหาหลักของเอเวอเรสต์เลยนะอาจารย์แต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าที่ศูนย์ก็ไม่มีการแจ้งว่าต้องเข้า service นะ
อ๋อครับ
จระบีหัวเพลาจริงๆอาจารย์เออ
อ๋อแล้วตอนนี้เราก็จะมา
แต่ว่าแต่ว่าพอรถ รถสี่หมื่นกิโลหรือว่าห้าปี
ครับ
หรือว่าหรือว่าสามหมื่นกิโลสองปีมันอยู่ที่การใช้งานหนักเบาด้วย
ครับผมอ๋อ
ทุกคันดังหมดผมรับประกันได้แต่ว่า
มันต้องเป็นอยู่แล้ว
คือสามหมื่นโลต้องเข้า service จะมีหัวเพลาอาจารย์แค่ครั้งละหนึ่งพันกว่าบาทเอง
ครับ ครับถนนเราไม่ได้ลาดด้วยอะไรนะ
แต่ ถูกต้องอาจารย์
<laughs> ไหมพรมนะ
นั่นแหละ อ่านี่ก็มีสองคันเข้ามาทำพร้อมกันอีกคันหนึ่งต้องเปลี่ยนเพลากลับเส้นหนึ่งเพราะว่ามันมันหลวมจนดังแล้วอาจารย์
ครับ อ่าหลวมเดินดังแล้วนะ
แก้ไม่ได้แล้วนั้นก็มาสายไปหน่อย
อ่าก็ต้องมาที่นี่ครับอู่ช่างแขกเลยอยู่หาดใหญ่นะหาดใหญ่ครับ
ครับ ใช่ก็ต้องเอาตอน ต้อง
อ่า ต่อไปครับคันนี้เป็นอะไรเอ่ยเนี่ย
คันนี้คันนี้ก็มาเช็ค service ตามปกติครับ
อ่าเช็ค service
ใช่ครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเช็ค
อ่าครบรอบตามกำหนดนะฮะ
ใช่ service A service B ครับอันนี้ก็
เนี่ยสวยงามครับรถเบนซ์นะฮะต้อง
ปกติ ไม่มีอะไร
ช่างที่มีฝีมือเท่านั้นถึงจะไว้วางใจให้มาใช้บริการนะครับเนี่ยก็ถือว่า
ได้ได้
อู่ช่างแขกนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ทั้งระบบ
อ่านะครับ
ไอบิดเราก็ดูแลให้ด้วย
ดูแลด้วยไฮบริดนะครับ
นะครับ
อ่า แล้วก็
อืมอันนี้เดี๋ยวมาดูมาดูลุงดีกว่าลุง
อันนี้ อ๋อนี่ลุงกำลังทำอะไรอยู่
เนี่ยช่างต้นตำรับ
ลุงอะไรครับเนี่ย
ลุงสวัสดีครับลุงเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
ลุงช่างลุงช่าง จ้าเออลุงช่างนี่รูปหล่อเด้อดูจริงๆ
อ่าลุงคันนี้มีปัญหาเครื่องยนต์อ่า
ครับ
ขวาน่าจะโก่งอาจารย์รถวิ่งแล้วก็น้ำแห้งมา
อืม น้ำแห้งมา
ตอนนี้เติมน้ำเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่หม้อน้ำแตกน้ำแห้งหมดแล้ววิ่งน็อก
เออ
แล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่เติมน้ำเข้าไปแล้วสตาร์ทเครื่องก็มี
เออ ครับผม
มีอากาศดันออกมาทางหม้อน้ำทางหม้อปลั๊ก
อื มครับ
ก็เลยต้องทำการเปิดฝาให้
ฝาจะไม่รอดเลย
ให้ลุง
ลุงอะไรเอ่ยลุงชื่ออะไร
ลุงบูนครับลุงบูนครับ
ลุงบูน
ใช่สมบูรณ์สมบูรณ์โอ้เนี่
ที่แรกผมนึกว่าฝรั่ง
อ๋อ
ยครับ
ฝรั่งอะไรจะมาตกงานแถวนี้ เดี๋ยวก็กลายเป็นมันแก้วแล้ว
เนี่ยลุงก็ลุง
ธรรมดา
ลุงกำลัง
เออ
อ่ารื้อกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวมาหาปัญหาแล้วก็ว่ามันเกิดจาก
เลย แล้วคนมีอายุเนี่ยเขาบอกว่าวิชาเข้มแข็ง
ฝาหรือประเก็น โอ้เยอะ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 เก๋กล้าเก๋กล้า
วิชาแก่วิชาแก่กล้า ลุงได้เมียมากี่คนแล้วครับ
อ๋อ
จากการซ่อมรถ
นับไม่ถูก
นับมา <laughs> นับไม่ถูกแล้วแหม
ที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่ด้วยกันนั่นหนึ่งคน
เกทับเกทับ หนึ่งคนที่ยังไม่อยู่ด้วยกันไปไปมามาอีก
เออ นั้นมันธรรมดา
อันนั้นธรรมดา <laughs> มีการเสียงอ่อยมันนั่นธรรมดา แหมแน่นอนแน่นอนนะแหมลุงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่ามาดูอีกคันหนึ่งนี่
อันนี้เป็นเป็น ออดี้ออดี้เอ
ออดี้
สี่ รู้สึกอาจารย์
ครับ
อันนี้มาแก้ปัญหาเรื่องสตาร์ทติดสตาร์ทติดยาก
สตาร์ทติดยาก
ระบบอีโมมีปัญหาครับระบบอีโมกุญแจ
ครับ
ก็เลยนี่ก็ทำการแก้ไขไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
อืม ข้างหลังก็เบนซ์เหมือนกัน
ใช่อันนั้นก็มา เรื่องกล่อง อี ที ยู มีปัญหา
ครับ อ่านะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับอู่นี้ก็รถ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะรถ อ่า อ่าพาไปชมครับพาไปชมครับ
ซ่อมนะครับ
ใช่ครับ
รถกระบะ
ดูแลหมดอาจารย์ทุกรถทุกรถทุกรถ
ขาว
ปิก
เราไม่เลือกลูกค้า
ปิกอัพนี่วิ่งใช้งานกันเร็วอ่า
อ่า อันเนี้ยกล่อง อี ที ยู มันมีปัญหาอาจารย์
อืม
เครื่องยนต์ประมาณไม่ครบสูบก็เลย เอาไปอันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เลยครับกำลังเอาเอาไปซ่อมอยู่ อันนี้ก็มีสักยันต์มาด้วยอาจารย์เดี๋ยวนี้เวลาซ่อมกล่องอ่ะนะ
อืม อ่า
<laughs> มันจะได้ฉมังหน่อยดูดูลายเซ็นกัน
<laughs> โอ้มีอย่างนี้ด้วย
เวลาซ่อมมาอาจารย์ดูนะ อันนี้ก็เขาแก้ไขไปเสร็จแล้วครับก็
เออมีอะไร
ต้องลงยัน
รอ รอเทสใช่
อืมอืม
ส่วนกันนี้
อันนี้
ลูกค้าพ่วงแบตเตอรี่มา
ครับ
จนกล่องไม่เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง
นะเป็นรถแบบอ่าเรียกว่า อ่า
คนมีตังค์
วินเทจวินเทจนะ
ลูกค้าพ่วงแบตเตอรี่มาเขาบอกว่าพ่วงตรงขั้วแต่ผมก็ไม่มั่นใจแต่ดูจากอาการกล่องที่มันไหม้แล้วอาจารย์ดูจาก
โอ้โห ไม่ครับไม่ครับ
<laughs> จะปิดขั้วแน่นอนครับ
ปิดขั้วปิดขั้วย้อน
นี่นี่เสียบปีกขั้วอืมนะฮะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาพ่วงแบตเตอรี่ในรถยนต์รุ่นใหม่ต้องระวังนะครับปิดไม่
นี่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ได้เลย
ไม่มาเลย
อันนี้แค่กล่องเดียวแต่ยังไม่รู้ว่าอีกกี่กล่องต้องสั่งกล่องนี้มาเบื้องต้นก่อนอันดับแรก
ดู ครับ สำคัญมากครับเรื่องของเครื่องไฟฟ้านะฮะถ้าหากว่าท่านไม่ชำนาญการแล้วนะอย่าไป เรียกว่าไปเดาสุ่มเอานะครับว่า
อ่าใช่ครับ
จะเห็นสภาพแบบนี้นะฮะเป็นของเป็นของที่มันเป็นเป็นสมองกลของรถเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าพลาดขึ้นมาก็เสียเงินกันยกใหญ่
เดี๋ยว จากหลักร้อยกลายเป็นหลักหมื่นเลยอาจารย์นั่นแหละอืมนั่นนะครับแค่พ่วงแบตเตอรี่
เป็น เป็นหลักหมื่นนะมีสมองกลที่การควบคุมการทำงาน
เออ
นะครับ
อันนี้แค่เบื้องต้นว่ากล่องนั้น แต่ว่ายังไม่รู้ว่าอะไรจะตามมาอีกต้องต้องต้องรอกล่องมาเสียบดูก่อน
ครับผม อ่านั่นแหละครับ
อันหลังเก่าๆนี้ก็เป็นเครื่อง flushing เกียร์อาจารย์สำหรับรถยนต์ที่ว่าระบบเกียร์มีปัญหากระตุก หรือว่าอยากเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เต็มระบบ
ครับ อ่า
อ่าหรือว่ารถที่ผ่านการใช้งานอายุนานๆมานานๆอ่ามีการฟอกอ่าแล้วก็
เออ ครับ
อ่าทั้งเปลี่ยนน้ำมันเต็มระบบด้วยอาจารย์ก็แล้วก็
ครับอืม
ใช้สารเคลือบ ของสอใหญ่ยนต์เป็นตัวช่วยด้วย
คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ทันสมัย
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ใช้ดูแลเครื่องยนต์ไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะช่างอย่างเดียวต้องใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม ได้หมดทั้งทั้ง เอ ที เอฟ ทั้งระบบ เอ ที เอฟ ทั้งระบบเกียร์ซี
ครับ
วี ที ได้หมดทั้งสองสองสองระบบอาจารย์
ครับผมนะได้หมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น นะฮะผลงานของช่างแขกที่ว่า ให้บริการลูกค้ากันอยู่นะครับนะฮะเราก็มีผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งด้วยที่มา ใช้ร่วมกับ ฝีมือช่าง
ใช่ใช่
นะฮะใช้กับฝีมือช่างโดยเป็นการบำรุงรักษาป้องกัน นะเพื่อให้เกิดการเสื่อมสภาพน้อยที่สุดช้าที่สุดนะฮะวันนี้ขอบคุณช่างแขกมีอะไรฝากพี่น้องชาวหาดใหญ่และใกล้เคียงครับ
ใช่ครับใช่ครับ ได้อาจารย์นะ ก็เอ่อใครมีปัญหาเรื่องรถยนต์ก็เข้ามาปรึกษาตามเบอร์โทร
ครับ
ที่ให้ไว้อาจารย์นะแวะเข้ามาได้ครับ
ครับผม
ไม่ว่าทั้งรถ ยุโรปญี่ปุ่นพวกรถกระบะดูแลให้หมดครับเราเราพร้อมที่จะดูแลให้ก่อน
เยอะ ได้หมดเลยนะครับ ครับผมอ่า
เหมือนมีไฟเครื่องยนต์โจก็ผมเสียบให้ฟรีพร้อมที่จะเช็คให้
อ่าที่
คุณไม่ต้องซ้อม
ครับผมนะ
คุณยังยังไม่ต้องจ่ายครับ บางคนเขาไปเสียบแล้วต้องจ่าย
อ่า เขาเรียกว่า
ค่าเสียบเครื่องวิเคราะห์อันนี้เราเราเราเบื้องต้นให้ตรงนั้นอาจารย์เราไม่มีค่าบริการ
อ่าเขาเรียกว่า ตรวจฟรี
ตรวจเช็คฟรีด้วยระบบคอมพิวเตอร์อาจารย์อ่า
อ่านะครับ อ้าวฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ครับ
นะครับศูนย์เก้าหนึ่งครับแปดสี่หกหนึ่งสองหนึ่งหกครับอาจารย์อ่าช่างแขกครับ
อ่า นะครับวันนี้ขอบคุณ ช่างแขกนะครับและก็ขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งดูแลรักษาสุขภาพรถของท่านไปไหนไปด้วยกันด้วยความปลอดภัยและ
นะครับ
อยู่ยงคงกระพันกับชีวิตคุณอีกยาวนานนะครับด้วยผลิตภัณฑ์
ชีวิตปลอดภัยบนท้องถนนอาจารย์
อ่านะด้วยผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับวันนี้ผมชาราศีกันลิชาชิงฉับนะครับช่างแขกแล้วก็อาจารย์ใหญ่ นะฮะ สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งตากล้องมืออาชีพนะฮะ
อ่าครับ ต้องขอบคุณตากล้องอาจารย์เลย
อ่าเมื่อก่อนเป็นตากล้อง ชอบส่องกล้อง
เออ
ไปดีกว่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเนี่ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ